ซื้อขนมไหมคะ
อาหารหมาไม่มีเนอะ ไอโยนขึ้นหลังคาแล้วไปกัน ไป
เอาไปเลยไปเลยผม
อาหารมันอยู่โน่นอยู่ในเลย
เมื่อกี้มีคนโยนให้ไหมอาหารหมา อ้าวเหรอฮะ
เดี๋ยวขากลับแล้วมีอาหารเหลือเดี๋ยวมาโยนนะ
อ๋อใช่เมื่อกี้เขายังทุลักทุเลกันอยู่ตรงนี้อยู่เลย
ก็ใช่ ยังไหวนะยังไหวนะ
ถ้าแต่โรงงานต้องอย่างนี้
เปิดฝากระโปรงระบายไปเลย
งานทิ้งดีไหมอาจารย์พาวันนี้
พี่ครับ จะเอาอาหารหมามาบริจาคที่วัดมีหมาไหมครับ โอเคครับ
ต้องพาไปวัดไหม
ตัวฮะเนี่ย หลายตัวครับปาก แต่จริงเราตั้งใจเอามาให้วัดนี้คือว่า งั้น เอ้าโอ้ยเราถือตามกันมาเหรอ อ้าว
ไม่เดี๋ยวขากลับ
พ่อ
โอเค อ่ะ อืม แล้วปกติทำอะไรอะ
แล้ว เออ แหมไม่รู้จะเรียกอาชีพได้เปล่า
อืม
ปกติเขียนบทภาพยนตร์แล้วก็ ทำผู้ช่วยผู้กำกับด้วย
อืม
ก็คือทำผู้ช่วยหนึ่ง
อืม
ถ้าหลักๆก็คือ เราเลือกอยากจะ เขียนบทแต่ทีนี้พอเขียนบทไปเรื่อยแล้วมันเหมือนทำงานกับผู้กำกับอะ
อืม
ผู้กำกับก็เอ๊ะทำผู้ช่วยด้วยได้ไหมอะงั้นก็ทำคือทุกเรื่องส่วนใหญ่ก็จะกลายเป็นเขียนบทด้วยแล้วก็ผู้ช่วยด้วยอยู่ที่จะได้เครดิตไม่ได้เท่านั้นเอง
อืม
ประมาณนั้น
อืม
ก่อนหน้านี้ คือมันประจวบเหมาะกับหนังเราปิดกล้องเรื่องหนึ่ง
อืม
แล้วมันก็กลายเป็นช่วงที่ว่างงาน
อืม
พอว่างงานอ๋อมันมีงานเขียนบทอีกเรื่องหนึ่งเราเขียนบทเสร็จพอดีแล้วเราส่งงานแล้วมันช่วงที่ว่างงานว่างปุ๊บน้ำมันก็มา
อืม
พอมาแล้วทีนี้เราก็เสพแต่ สื่อที่มันพูดถึงเรื่องน้ำท่วมใช่ไหมพอเราเสพมันทุกวันทุกวันเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย เราคันไม้คันมืออยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยก่อนหน้าที่เราจะไปเป็นอาสาสมัครที่สวนโมกข์อะเราก็ไปเป็นอาสาสมัครที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะมาก่อน
อืม
คือตอนนั้นเขาเปิดเป็นศูนย์พักพิงแล้วเราก็ไปที่นั่นไปปุ๊บโอ้โฮงานอาสาดูในทีวี <chuckles> คิดว่าจะได้ทำอะไรหนักๆแบบช่วยลำเลียงถุงช่วยอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าที่นั่นคนมันยังไม่เยอะไปถึงวันแรกเราต้องไป คัดเสื้อผ้าแล้วมันมีแต่เสื้อผ้าผู้หญิงอะมีชุดชั้นในมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าโอ๊ยตายแล้วงานอาสาสมัครที่นี่ มัน <tsk> ไม่ใช่เราอะไรอย่างเงี้ยวันรุ่งขึ้นเพื่อนเพื่อนชื่อเดี่ยวมันโทรมาชวนว่ามันจะไปสวนโมกข์เราก็เลยไปที่นั่น แล้วพอไปก็เออที่นั่นน่ะมันค่อยได้ใช้งานใช้กำลังอย่างที่เราต้องการหน่อยคือมันมีของมาบริจาคเยอะใช่ไหมมันก็จะต้องช่วยยกช่วยขนของคือมันเป็นงานกรรมกรอะเราก็เลยรู้สึกว่า เออนี่แหละคือเขามีแพ็กถุงกันเราก็ไม่ได้ไปแพ็กเพราะว่าอันนั้นก็จะเป็นงานผู้หญิงผู้หญิงไปเราก็จะอยู่ในส่วนที่คอยยกน้ำมั่งยกข้าวยกอะไรที่แบบว่าหนักๆลงจากรถเวลาเข้ามาบริจาคอะไรประมาณเนี้ย
แล้วทำไมชอบทำงานกรรมกร
อืมมัน ไม่รู้สิมันคืองาน คือเราเขียนบทเพราะว่าเราอยากหลบลี้ผู้คนแต่พอถึงจังหวะหนึ่งเราก็อยากจะไป
อืม
สังสรรค์ไปใช้กำลังกับเพื่อนมันก็เลยอยากทำงานผู้ช่วยด้วยเนี่ย มันอาจจะติดนิสัยงานผู้ช่วยด้วยมั้งคือมันต้อง <tsk> ทำอะไรอะคือนั่งนิ่งๆรอวันวันหนึ่งมีคนมาบริจาคน้อยเราก็เซ็งเหมือนกันนะคือเรารู้สึกว่า เออถ้าได้ยกน้ำสัก60แพ็กลำเลียงถุงยังชีพสัก100-200ชุดขึ้นรถนี่มันก็โอเคแล้วอะไรประมาณเนี้ย
อืม
ตายไปสองตัวแล้วที่มาโพสต์เฟซบุ๊กว่าให้ไปช่วยนะ
ไอ้เนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันเป็นเคสเดียวกับอันนี้นะ Family Condo Family อะไรสักอย่าง คือเขาโทรแจ้งไปทางใครก็ไม่รู้แล้วเขารู้สึกว่าอันนั้นเงียบไปเขาก็เลยแล้วบังเอิญเช้าวันอาทิตย์นั้นน่ะเขากับลูกอ่ะดูรายการ Strawberry Cheesecake
อืม
ซึ่งมันทำเคส
หนูตื่นมาดูไม่ทัน
ซึ่งมาทำเคสตามน้องหมาเหมือนกัน
อืม
ซึ่ง เราลงพื้นที่ครั้งที่สองแล้วเด็กสตรอเบอรี่มันตามเราไปด้วย
อ๋อ
เพราะว่าแฟนเราก็สตรอเบอรี่เหมือนกัน เจ้านายเขาก็เล
เอาเหรอ อ่ะพี่แฟนพี่เป็นเด็กสตรอเบอรี่
ยสนับสนุน แล้วก็ เราก็
อืม
ตามไปอะไรเงี้ยเขาก็เลยไปเอาทีมงานไปเก็บภาพด้วยเลย แล้วเขาก็ไปถ่ายทีมอื่นๆเพิ่ม แล้วปรากฏว่าเบอร์ทีมเราอะขึ้นเบอร์แรกเลยไง
อ้าว
แล้วคนเขาก็จำไอ้เบอร์แรกอะ
อืม
เมื่อวานนี้คุณลุงที่โทรมากลายเป็นว่า
อืม
ถามว่าแล้วลุงได้เบอร์ผมจากไหนบอกดูสตรอเบอรี่ชีสเค้กลูกสาว
ลุงโทรมาทำไมอ่ะ
โทรมาให้ไปช่วยหมา เขาโทรแจ้งทีมอื่นแล้ว
อืม อืม
หมามันไปอยู่คอนโดแล้วก็ผู้จัดการคอนโดไล่ตี
อืม
ไม่ไล่ตีเปล่านะจ้างแบบว่าหัวละตัวละ500ถ้าฆ่าได้
อ้าวทำไมอ่ะ
เขาไม่ให้มันอยู่คือเดิมทีตอนแห้งๆอันนี้คนที่โทรมาเล่าให้ฟังนะ
อืม
ซึ่งมันก็ไปตรงกับที่เขาโพสต์ไว้เคสหนึ่งอยู่ประมาณนี้ไล่ตีมันแล้วก็จ้างให้คนฆ่ามันด้วยอะไรเงี้ย
มันสกปรกเหรอหรืออะไรไม่เข้าใจ
ก็มีส่วนนะเราก็ว่า
อืม
คือหน้าอพาร์ตเมนต์เราอะ5-6 ตัวที่อยู่ถ้าคนไม่ชอบเขาก็มองว่ามัน
อืม
สกปรกมันอะไรเงี้ยแต่เราให้อาหารเม็ดมันทุกวันเราก็ว่ามันน่ารักดี
อืม
คือมันจำรถเราเลี้ยวรถเข้าไปปุ๊บมันจะต้องแห่กันมา
ก็เนี่ยพี่
ต้อนรับ
จริงๆคือบ้านหนูไม่เลี้ยงแต่คือ
จริงๆแล้ววันนี้ทีม Dog Don't Cry รับภารกิจอันหนึ่งซึ่งมันต้องประสานกัน2ทีมเราดีลกับทีม Fight for Dog ไว้ว่าเราจะเข้าไปช่วยขนย้ายน้องหมาแถวพหลโยธินซึ่งทีม Dog Don't Cry ก็ได้ประสานกับ Fight for Dog Fight for Dog ก็รับอาสาสมัครก็คือมีคนเอารถไปรับเรือของ Fight for Dog มาแล้วทีนี้เราก็ต้องมานัดเจอกับคนขับเรือที่เนี้ย สี่แยกแถวแจ้งวัฒนะแถวคลองประปาแต่ปรากฏว่าพอเราเดินทางมาแล้ว เราติดต่อทั้งคุณแต้วทาง Fight for Dog ไม่ได้เท่ากับเราติดต่อคนขับเรือไม่ได้ตอนนี้ก็เลยต้องมาจอดรอแล้วก็มองหาคนขับเรือ เพราะว่าถ้าไม่มีเรือเราก็ทำอะไรไม่ได้เพราะพวกเราอาสาสมัครทั้งหมดไม่มีใครขับเรือเป็นแล้วมันเป็นเรือหางยาวเรือเครื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ ตอนนี้ก็ประสานทางแอดมินของ Dog Don't Cry แล้วว่าให้โพสต์ทาง Facebook ประกาศว่าให้ทาง Fight for Dog ติดต่อทางเราหรือไม่ก็ให้คนขับเรือโทรกลับมาหาเราซึ่งตอนนี้ก็ต้องรอเวลาครับ เหรอ อ๋ออาจจะเป็นคนขับรถก็ได้เพราะว่านั่นก็เป็นอาสาเหมือนกันแล้วเราก็เสนอวิธีนี้ไปว่าถ้าเราโทรติดต่อไม่ได้เราก็ต้องลงโพสต์อินเทอร์เน็ต ตอนนี้กำลังคิดว่าจะไปหาคนที่มีโทรโข่งแล้วให้เขาประกาศด้วยซ้ำว่าใครอาสามาขับเรือให้ทีมช่วยน้องหมาอะไรอย่างเงี้ย
ฟังได้ไหมคะ
เป็นทีมจะไปช่วยน้องหมา แล้วทีมผมเนี่ยประสานกับคนที่ขับครับก็ประกาศว่าใครที่มารอทีมช่วยน้องหมาที่อาสามาขับเรือให้มาติดต่อที่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ประกาศขอ พบเจ้าหน้าที่นะครับ ที่ได้รับการประสานไว้ที่มารับสุนัขนะครับ
ไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่า
น้องหมานะครับ น้องหมาที่ประสานไว้เป็นคนขับเรือนะครับ ช่วงนี้เจ้าหน้าที่มารอที่บริเวณแยกคลองประปานะครับ มีไหมครับมีไหมทีมงานที่ต้องมาขับเรือนะที่ประสานไว้ที่จะไปรับสุนัขช่วง
พหลโยธิน
พหลโยธินสะพานใหม่นะครับ มีไหมครับ เจ้าหน้าที่นะครับที่ประสานงานคุณเจ้าเอาไว้นะครับ
เนี่ยเดี๋ยวรถผมจอดอยู่ฝั่งนู้นนะพี่มันมีเรือสีชมพู
โอเค
ก็คิดว่าถ้าไม่สามารถติดต่อคนขับเรือได้ ก็ต้องยกเลิกภารกิจนี้แล้วก็มาวางแผนกันใหม่ครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นเดี๋ยวดูว่าเราจะติดต่อคนขับเรือได้ไหม ครับ
แล้วจะรอนานแค่ไหนอะครับ
นั่นดิ <laughs> รอนานแค่ไหนอ่ะก็เดี๋ยวสักครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งเพราะว่าน้องอาสาที่อุตส่าห์เอารถมาเขาก็เอาลูกมาด้วยนะคือแบบมีลูกก็ใจอยากช่วยหมาแต่ก็ห่วงลูกก็ยังอุตส่าห์เอาลูกมาด้วยอะไรเงี้ยเราไม่มีภารกิจอะไรหรอกก็เดี๋ยวถ้าติดต่อคนขับเรือไม่ได้ก็มันก็ต้องแยกย้ายกันนะเพราะว่าเราก็ไม่เสี่ยงที่จะเอาเรือลงแล้วก็ขับเข้าไป คือเราก็ไม่พร้อมที่จะตายเพราะหมาสองตัวเหมือนกัน <laughs> เจอแล้วครับ เดี๋ยว
ใช่ไหมฮะทีมนี้มา
พี่เจอแล้ว ใช่ครับคนนี้ครับ
อนุกู้ภัยมากี่คนอ่ะ
เนี่ยฮะคือทีมผมอยู่บนรถแล้วพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ขอบคุณมากขอบคุณมากเจอกัน
แต่แล้วแต้วก็ไม่ได้บอกว่าเป็นพี่ก็เลยไม่ได้ติดต่อกันไว้ขอบคุณมากพี่
ครับผมครับ
โอเคครับมาละ
โทรศัพท์เป็นไรอ่ะ
ไม่รู้ผมก็ติดต่อแต้วไม่ได้ เจอแล้ว
จุดเริ่มแรกเลยที่มาทำเนี่ยก็ไม่ได้เกี่ยวกับว่าอยากมาช่วยอะไรคือแค่เบื่ออย่างงี้เปล่า
เบื่อ ยอมรับว่าเบื่อแล้ว ก็เสพสื่อจนข่าวน้ำท่วมจน คือไม่มีอะไรทำนี่ก็เบื่ออยู่แล้วนะ
อืม
แล้วยังมาเจออะไรต่อมีอะไรที่มันยิ่งแย่เข้าไปใหญ่อะ
อืม
อีกมุมหนึ่งก็คือเราก็มองว่าการออกไปข้างนอกไปอะไรอะไรอย่างนี้มันก็คือการไปหาเรื่องไง
อืม
หาเรื่องในที่นี้คือเก็บข้อมูลอะ
อืม
ว่าเราอาจจะมีอะไรมาเขียนอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็มันหลายๆอย่างอะมันมั่วๆกันไปหมดไม่รู้จะอธิบายยังไง
แล้วพอทำไปเรื่อยอะตั้งแต่สวนโมก
อือฮึ
แล้วมาถึงช่วยหมาเนี่ยมันทำให้เกิดอะไรขึ้นหมายถึงว่ามันทำให้รู้สึกว่า
อื ม อ่ะ
ได้รู้อะไรบ้าง
จริงๆแล้วที่สวนโมกมัน คือในตำแหน่งที่พวกเราอยู่กันน่ะ
อืม
อย่างรับของมาบริจาคคือเนื่องจากมันมีท่านวมันมีท่านมหาสมปองมาเกี่ยวข้องคือเหมือนเป็นแบ็คหนุนหลังให้กลุ่มอาสากลุ่มนั้นน่ะแล้วมันก็เลยทำให้มันมีคนที่มาบริจาคแล้วเวลาเขามาบริจาคเนี่ยเขามาเป็นคันรถเลยนะ
อืม
คือแล้ว ท่านวเขาจะบอกเลยว่าเอามาเป็นคันรถยังไงก็ขอให้แบ่งมาสักชิ้นสองชิ้นมาถวายเพื่อ ให้รู้สึกว่าเป็นการถวาย
อืม
แล้วเราไปเจอคนที่แบบว่าฉันเอามาหนึ่งกระบะ
อืม
พวกเธอจะต้องยกไปเลี้ยงให้ฉันหนึ่งกระบะฉันจะถวายหนึ่งกระบะซึ่งคิดดูดิวันวันหนึ่งของมันเยอะมาก แล้วเราเจอแบบนั้นแล้วเราก็รู้สึกว่า คือตกลงคุณมา คนจะทำบุญเนี่ยมันทำกันด้วยอะไร คือพูดง่ายๆเราเวลาเราทำกับคนแล้วเราเจออะไรแบบนั้นน่ะ แล้วบวกกับหลังๆมาศูนย์นั้นต้องย้ายหนีน้ำ มันทำให้เรารู้สึกว่างั้นเราต้องหาอย่างอื่นทำแล้ว เราจะทำอะไรที่แบบว่าคือพอเราทำกับคนเราก็จะหงุดหงิดกับเรื่องพวกเนี้ย
อืม
เวลาเราเจอคนที่ทำบุญเพราะอยากจะได้หน้าอยากจะประกาศให้เห็นว่าเนี่ยฉันเอามาทำบุญนะเยอะๆไม่รู้เราแอนตี้ไปเองหรือเปล่านะหรือมันอาจจะเป็นธรรมชาติของมนุษย์ทุกวันนี้ก็ได้มันก็เหมือนกับที่เรา ทำบุญแล้วเราจะไปโพสต์รูปลง Facebook อะ <laughs> คือทำแล้วต้องประกาศอะพอเราเจออย่างนั้นแล้วเราก็ ไม่ไหวแล้วพอดีก็ใน Facebook นั่นแหละก็คือมันมีกลุ่มที่แบบว่า ไปช่วยน้องมงน้องหมาอะไรกันอย่างเงี้ย เรากับแฟนก็เลยชวนกันไปว่า ลองไปเป็นอาสาสมัครก่อนที่ช่วยหมาไหมอะไรเงี้ยแล้วแต่ก่อนหน้านี้เราก็เป็นคนลากแฟนเราเข้าไปเป็นอาสาสมัครที่สวนโมกด้วยเหมือนกันก็คือไปช่วยขนของไปช่วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอเขาย้ายเราก็เลยต้องเหมือนหากิจกรรมอื่นๆทำ รักหมาเราก็เลยงั้นไปช่วยหมาดีกว่า
มีเท่าไหร่ครับเต็ม
เต็มถังครับ
เต็มก็ไม่เป็นไร
คลองบางเขนนะฮะ
พี่ก๊อฟรู้ไหม อันนี้
ไม่รู้
ผมไม่กล้าเอางี้ว่ะพี่วิทย์ครับ เอาเท่าที่ลดได้เนาะ
เพราะว่าไปถึงถ้าเกิดเจอสะพานอะไรก็ยก
ยกผมก็ มันคงไม่ยาวไปทั้งเส้น
สาม
แห้งนะ
มากสุดก็ยกขึ้นรถทหาร
<laughs> เออ โอเค ลุงแกก็เขาก็กลัวว่าจะลำบากเดี๋ยวเขาจะเอาหาเรือแล้วก็เอาหมาออกมาส่งให้หน้าปากซอยอะไรประมาณเนี้ย
ก็ส่งมันก็ไม่มีค่าฮะเรือเราไปถึงนั่นแล้ว
ผมไปถึงนั่นแล้วก็เดี๋ยวเราเรือลง
เข้าไปเลย
อืม
กลับไป
แต่เนี่ยคือเป็นหน่วยกำลังดีนะแบบสามคนสองคนสามคนสามคนนะ
กินยาลูก
ไม่แต่สองตัวสามตัวมันก็กำลังดีพี่แต่ถ้าเจอเป็นหลายๆตัวเราเอามันไม่อยู่ไง
3 ถึง 4 ไม่คือบางทีมันมีเคสเล็กๆอย่างเงี้ยแค่เข้าไปช่วยหรือว่าเข้าไปเอาอาหารเนี่ยไม่ต้องขนไปหรอกห้าหกคน
อืมอืมอืม อืมมันก็ไม่จอดนะ มีรถเก๋งกระบะนำหน้าอยู่คันนึง
มันมีไทย PBS ก็มีรถรับส่งพนักงาน
อ๋อตรงนี้
แต่เขาก็เข้าใจแหละเห็นถ้าเห็นอย่างเงี้ยเอาเรือลงอะ แต่พวกจอดเรือ
แกะฝั่งเดียวนะครับ
ฝั่งไหน
อ๋อแกะสองฝั่งเลย
ดึงดึงเลยดึงดึงเชือกไปเลยหลุดละ
ฝั่ง
ฝั่งนี้ที่ไม่เห็นนี่คือเขายึดใต้เขาคล้องไว้ด้วยกันนะพี่ คือแค่ไม่มีฝั่งนี้เท่านั้นเอง
เอาเชือกไหมครับ นะ นี่เลยก็ได้ มีเป็นม้วน ไม่ก็ได้
คือ เขาคงตั้งใจว่าให้มันของ
ขึ้นลอย
เนี่ยแต่นี่เขาก็ผูกไว้กับอันนี้นะคือเขาผูกไว้ด้วยกันอยู่แล้วนะ
ตัวเปล่า อันนี้เป็นเชือกฟาง
เราหมายถึงเส้นนี้ฮะมันอ้อมไปใต้รอบใต้ท้องเรือมันถูกด้วยนะ คือแค่เราไม่มียกตรงนี้หัว จริงๆแล้วมันผูกอยู่แล้วก็เลย
ครับ ไม่แล้ว ไอ้นี่มันหลุดนะเนี่ย
ไปไหน
ไปแล้ว ไปแล้วครับเรือ
ครับ
จริงๆเราวางแผนกันว่าเราจะนั่งเรือเข้าไป3คนเพื่อไปรับน้องหมา2ตัว
ครับ
แต่ตอนนี้ เรือ มันนั่งได้คนเดียวอยู่
ฮะ
เพราะว่ามันอาจจะเจอคลื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยปล่อยให้คนขับเรือเขาเอาเรือไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราเดินตาม
ครับ ครับ
ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไง
ครับ
โอเค
อืม
เรือเราไปรออยู่ข้างหน้าแล้วครับยังค่อยๆคลานไปได้คือต้องไปคนเดียวส่วนเรากับทีมงานก็เลยต้อง อาศัยวิธีโบกรถนะครับก็คือเดี๋ยวไปข้างหน้ามันจะมีสะพานเดี๋ยวเราค่อยลงแล้วก็ช่วยกันยกเรือข้ามสะพานแล้วหลังจากนั้นเราก็จะให้เรือไปคนเดียวอีกส่วนเราก็จะใช้วิธีโบกรถอีกคือจนกว่าจะถึงเป้าหมายครับ
อา ครับ
แล้วส่วนวิธีเอาหมากลับออกมานี่ เดี๋ยวค่อยว่ากันครับแผนที่เตรียมมาทั้งหมดพับไปเลยนะครับ
มาเร็ว
อ๋อรถทหารไม่ไปรถทหารนะพี่รถทหารนี่เขาไปไหนครับ
ไม่ได้มาวิ่งด้านนี้
ไม่ไปค่ะเขาบอกเขารอนายมั้ง
อ๋อ อ๋อไม่ไปนะ
ยังรออะไรของเขาไม่รู้
รอเจ้านาย แล้วนี่รอตรงนี้นานยังพี่
อ๋อ ผมเพิ่งอาศัยต่อใครผ่านมาก็ขอบอกเขามา
อ๋อ ปกติรถทหารเข้ามาบ่อยไหมพี่
ไม่รู้เลยผมเพิ่งมาวันแรกจะไปเก็บของ
อ๋อ ครับ
เมื่อกี้ลงมาจากทางด่วน ลงมาปุ๊บ
ถอยหลังลงมาใช่ไหม
ไม่เดินหน้าลงมาตะลึกมากตรงช่องทางด่วนน่ะ
อ๋อเหรอ อ่าฮะอ่าฮะมีลึกอยู่แค่ตรงนั้นนะ
แล้วก็ไฟเตือนหมดเลยเลยกลับรถดีกว่า
จริงๆแล้วเราต้องบอกว่า เราว่ากลุ่มเราเนี่ย Dog Don't Cry เนี่ยสิ่งที่เราทำเนี่ยเราว่ามันเล็กมากเลยมันกระจิตริดมากเลยถ้าเทียบกับกลุ่มอื่นที่เขาช่วยหมาเหมือนกันนะอย่างกลุ่มของพี่บีอย่างกลุ่มอื่นๆที่เขาแบบว่าลงพื้นที่กันวันเว้นวันลงทุกวันในขณะที่ของเราเราจะรู้สึกว่า คือถ้าเรารวบรวมอาหารสุนัขไม่ได้ถึง15กระสอบเราก็จะไม่ออกไปเพราะการออกไปแต่ละทีมันต้องใช้รถ ใช้อะไรเราก็รู้สึกว่าถ้าจะช่วยทีนึง มันต้องช่วยให้คุ้ม วัดบางวัดนี่เขามีหมาเป็นร้อยแล้วเรารู้สึกว่าถ้าจะบริจาคเราต้องเอาไปอย่างน้อยต้อง10กระสอบหรือ5กระสอบอะไรอย่างเงี้ย แต่ พอเราไปช่วยทีมอื่นน่ะในกลุ่มอาสาด้วยกันมันก็จะมีทีมอื่นๆแล้วเราก็ไปช่วยกันพอไปช่วยทีมอื่นแล้วเราก็ค้นพบว่าเอ๊ะ ถ้าทำอย่างเราทุกทีมเนี่ยโอ้ยตายแล้วหมาที่เป็นคอกเล็กๆหมาน้อยเล็กๆน้อยๆตัว2ตัวมันไม่อดตายแย่เหรอใช่ไหมเพราะฉะนั้นกลุ่มของเรามันก็ไม่ได้ดี เราก็ไม่ได้รู้สึกว่ากลุ่มของเรามันโอเคนะที่จะต้องรอให้มันได้เยอะๆก่อน แล้วค่อยออกไปช่วยคือมันควรจะมีเท่าไหร่ก็ออกไปช่วยเท่านั้นแล้วก็ช่วยที่ใกล้มือก่อนช่วยให้ได้ก่อนคือมันมีหมาที่ติดอยู่บนสะพานมันมีหมาที่ติดอยู่เกาะ ตามถนนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ต้องช่วย อือฮึ ครับ อืม งั้นเอางี้ไหมฮะเดี๋ยวพอวางจากผมปุ๊บคุณวัฒนาโทรหาคุณแต้วนะครับเช็คกับคุณแต้วให้แน่ใจว่าหมา จะไปอยู่ที่ไหนคือถ้ายังไม่มีที่อยู่เรายังไม่เอาออกได้ไหมเพราะมันไม่ได้เคสที่จวนตายใช่ไหมฮะ คือถ้า งั้นไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวโทรคุยกับคุณแต้วก่อนแล้วกันแล้วค่อยโทรกลับหาผม ได้ครับโอเคครับสวัสดีครับ
อืม
ปัญหา คือ คุณลุงเจ้าของหมา
อืม
อยากรู้ว่าหมาเขาจะไปไหน
อืม
แล้วเราในฐานะคนกลางที่รับอาสาจะมารับหมาออกไปให้อีกทีมนึงเนี่ย
อืม
ก็เลยลำบากใจเพราะว่าถ้าเจ้าของหมาไม่รู้ว่าหมาเขาจะไปอยู่ที่ไหนเนี่ยเขาก็ไม่อยากให้เอาออกไป
อืม อืม
เมื่อกี้ก็เลยต้องมีการให้เจ้าของหมาโทรกับอีกทีมนึง
อืม
คือ Fight for Dog เป็นคนที่ประสานทีมเรามาให้ช่วยไปรับหมามาให้หน่อย
อืม อืม
งงไหมงง <laughs> ก็เลยให้ทั้งสองฝ่ายเขาเคลียร์ก่อนคือคนที่อาสาว่าจะเอาหมาไปอยู่ด้วย
ไม่เอาไม่เอาอืม อืม
กับเจ้าของหมาเราอยู่ตรงกลางเราพร้อมที่จะเดินไปเอาหมามาส่งให้ทั้ง
อืม
ไม่รู้จะพูดยังไง นั่นแหละ แล้วตอนนี้เขาก็ยังไม่รู้ ฮะ
โอเค โฟวิว1คัน1 2 3แต่พี่ต้องบอกแต่ปกติรถพวกนี้เขาจะไปกัน2คนนะครับ เดี๋ยวขอกินข้าวก่อนแล้วกัน
ตอนนี้จริงนะ อยากทิ้งเรือ เรือลำนี้เบ็ดเสร็จก็
หลายตังค์เขานะ
หลายตังค์ ชั่วโมง
ครับ
อยู่ตรงนี้ค่ะที่จะไปตรงใหม่
อ๋อเดี๋ยวต้องลงตรงไหนลงตรงนี้เลยป่ะครับ
เดี๋ยวรถจอดแล้วก็ลง
อ๋อ
เดี๋ยวก็รอตรงนี้ค่ะเนี่ยที่เขายืนรอกันอยู่
อ๋อ ครับ
แล้วมันจะมีรถ
ผมลงฝั่งไหนผมต้อง
ตรงนี้ค่ะ
อ้าว ไม่จอดเหรอ
อ่า
เอ้าโธ่ บอกรถทหารแต่รถทหารไม่จอด ผิดแผนนิดหน่อย
ฮะ
คือเมื่อกี้ คุณลุงเจ้าของหมา เขาโบกรถคันหนึ่งออกมาพร้อมกับหมาเดิมทีนัดกันตรงเนี้ยแต่เจ้าของคนขับรถที่รับลุงมาเขาเกิดใจดีขึ้นมาเขาจะไปส่งคุณลุงกับหมาที่วงเวียนบางเขนแล้วคุณลุงเขาก็กลัวว่าคุณลุงเขาก็คิดว่าเราไปกลับไปเจอกันที่วงเวียนบางเขนดีกว่าเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องเอาหมา ตลอนไปไกล
อืม อืม
ก็เลยไปนัดเจอกันที่วงเวียนบางเขนทีนี้เราก็ต้องมาหารถกลับไปที่วงเวียนบางเขนอีกที ไปแบกกรงกันต่อไป โอเค
เขาเรียบร้อย นี่เขาก็เรียบร้อยแต่ว่าเขาจะถ้าอยู่เขาจะเป็นจ่าฝูงตัวนี้เขาจะเป็นจ่าฝูง
อ๋อ อีกกรงนึงมันอยู่บนเรือฮะโอ้ถ้าอย่างนี้กรงมัน
อ๋อครับ
รถผมมันลงได้แค่ตรงทางด่วน
อ๋อ อ๋อแล้วเดี๋ยวเขามาเล่น ไอ้ตัวนี้เขาไม่จะนอนเขาจะเป็นแบบลักษณะจะเป็นผู้นำ
ครับ
เขา
อืม
จะนอนเขาจะไม่สนใจอะไรแต่เขาเชื่อง
ครับ
นิสัยดี
เรียบร้อยเรียบร้อยผมยังคิดว่าพอขึ้นมาเจอคนเยอะๆเขาจะเห่าเขาจะอะไรอย่างเงี้ย
เรียบร้อย ไม่ฮะไม่ปกติเขาก็อยู่กับคนนี่แหละเขา
เหรอฮะโอ้โฮ
ก็วิ่งขึ้นลงขึ้นลงเข้าบ้าน
น้องโอ๋ผมนี่ซ่ามากเลยครับ เนี่ยนั่ง
คือเราปล่อยเขาอิสระเขาอยากอยู่ก็อยู่อยากจะไปก็ไปโพ
นั่ง นั่งเรียบร้อยมากเลย กำลังจะมารับไปอยู่ศูนย์พักพิงของสุนัขครับ
โพ คือที่มาเอาเนี่ยไอ้ตัวอื่นเนี่ยที่มันเป็นจรจัดมันก็วิ่งไปวิ่งมามันเข้ามาอยู่ในตึก
นั่งเรียบร้อยเลย อืม ครับ
มันก็มีบุญแหละที่มีบุญแหละที่เนี่ย
เข้าใจเลยนะเออ
ติ๊กอยู่นี่นะ ติ๊กอยู่นี่นะ
พอไปช่วยจริงๆแล้วเราก็รู้สึกว่า เราก็เฉยๆนะเราก็ไม่รู้สึกว่างานเราสำเร็จโอเคหมามันได้ที่อยู่ใหม่ก็จริงแต่มันกลายเป็นเคสที่มันไม่ได้เลวร้ายอะไรนะ คือหมาก็มีความสุขกับมันอยู่เราเข้าใจแหละว่าคนเลี้ยงก็ต้องเป็นห่วงหมาก็อยากจะให้หมาอยู่ในที่ที่ดี แต่เราคาดหวังว่ามันจะมี mission ที่แบบว่าได้ออก action มากกว่านี้ ได้อะไรผจญภัยกว่านี้แต่เอาเข้าจริงกลายเป็นการเดินทางของพวกเราต่างหากที่มันเป็น action แต่พอไปเจอหมาจริงๆแล้วเฮ้ยทุกอย่างมัน หน้ามือเป็นหลังมือเลย
มันไม่ได้ต้องการความอะไรมันไม่ได้ลำบากไม่ได้อะไร
มันไม่ได้ลำบากอะไรเลยนะ <laughs> คือไอ้ดิ๊กกับชมพู่หมา2ตัวที่เราจะไปอพยพมันออกมาเนี่ยเฮ้ยเอามันขึ้นรถทหาร <laughs> มันก็ไปแบบว่ามันเหมือนมันนั่งชมวิวทิวทัศน์มันเหมือนมันได้ไปเที่ยวอ่ะในขณะที่เจ้าของเขาก็พยายามจะบิวว่า โหมันยากลำบากขนาดไหนที่เขาจะต้องดูแลเขาจะต้องเอามันไปซ่อนไว้ในห้อง3วันแล้วเพราะว่ากลัวผู้จัดการคอนโดจะมาไล่ฆ่ามัน ตอนเรารับ message มาคือ โทรรับข้อมูลมาเรารู้สึกว่าเฮ้ยโอ้โหถ้าขนาดนี้ ถึงกับต้องฆ่ากันเลยเนี่ยเราก็รอไม่ได้เหมือนกันนะเราไม่พร้อมหรอก ทีมเราไม่พร้อมก็เราก็เลยชวนเพื่อนชื่อณธรไปนี่แหละ คือไปกัน2คนเราก็ไปไงคือแค่ไปเอาหมาออกมาอะไรอย่างเงี้ยได้เรือได้รถไปก็ ไปแต่พอเอาเข้าจริง งานอาสามันก็คงอย่างนี้มั้ง มันคาดหวังอะไรไม่ได้จริงๆ พอเข้าไปแล้วง่ายเลยพี่เขาพามันขึ้นรถออกมาเรื่อยๆแล้วก็ไปเจอกันบนรถอีก เพื่อนผมมันเก่งก็คือเรือขึ้นเรือเบาๆทำแล้วมันเท่ทำแล้วมันเท่ เราไม่รู้ว่าเราเท่ป่ะนะคือมันมีคนมาตามขอถ่ายเรา มีรายการทีวีก็มาขอถ่ายแล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะให้เขาถ่ายอะไร คือสิ่งที่เราไปทำกันอยู่เนี่ยเฮ้ยมันก็แค่มีเพื่อนๆที่ใจดีใจบุญช่วยเอาอาหารมาบริจาคเราก็แค่เป็นสื่อกลางที่เราว่างอ่ะ คือคนอื่นเขาอาจจะไม่ว่างแต่เขาอยากช่วยใช่ป่ะเราว่างเราก็แค่ ลุยน้ำเอาอาหารไปให้พวกมันแค่นี้เราไม่รู้มันเท่ตรงไหนนะ คือถ้าเทียบกับการไปแต่งตัว เดินสยามเราว่าแถวนั้นมันเท่กว่าเรียกว่าถูกเท่แต่ถึงจะมองว่ามันเท่แล้วทุกคนแห่มาทำเราก็ happy นะ คือมันก็เป็นแฟชั่นถ้าจะมองว่าเป็นแฟชั่นมันก็อาจจะมีส่วนเฮ้ยแต่มันก็เป็นแฟชั่นที่ดีไม่ใช่เหรอ ไปเล่นกับมันก่อน
ตัวปลอกคอเขาไม่แข็งแรง
พอ
ปรับได้
รถวิ่งลมเย็นๆเขาก็จะ
อ๋อแล้วหลับก็จะหลับ
อีกแบบ
เอามาข้างนอกเลยเอามาข้างนอกเลย
ไปนู่นก่อน ไปกินเดี๋ยว การนี้วะ รออีดำอีก
แน่
พ่อของไอ้เท่าอะแย่ของไอ้ดำมันมีงบ
ต้องเอายกขึ้นมาเลยยกขึ้นมาเลย
ไม่ยอมเลย
ตามเลยก่อน
เอาให้เขากินเลยเนี่ยให้เขากินเลย
กองละกองละ
ของให้กินเลย
มีลูกเล็กๆอีกนะ